ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ แบ่งแยกดินแดน มาเร็วกว่าที่คิด ประเทศไทยกำลังจะไม่เหมือนเดิมจริงๆแล้วสิครับ เหตุการณ์ที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนกำลังเตือนให้เรารู้ว่า การแบ่งแยกดินแดนได้ก่อตัวขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว เดิมทีมีเพียงกองกำลังติดอาวุธกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง สร้างสถานการณ์ติดป้ายพ่นสีข้อความแยกดินแดนไปทั่วสามจังหวัดชายแดนใต้ วันนี้การแบ่งแยกดินแดนเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันในมหาวิทยาลัยอย่างเปิดเผยโดยนักวิชาการนักศึกษาและนักการเมือง องค์กรที่จัดชื่อว่าขบวนการนักศึกษาแห่งชาติหรือเปลาจาบังซา นำโดยนายอิสราฟานอูมาดำรงตำแหน่งประธานขบวนนักศึกษาแห่งชาติ ในงานมีการแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปาตานีโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มาร์คตามไทย อาจารย์สาขาการสร้างสันติภาพมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ มาร์คบอกว่าการกำหนดอนาคตตนเองเป็นหลักการสำคัญของกฎหมายเกี่ยวกับการปรองดองซึ่งเป็นพื้นฐานการพัฒนาประชาธิปไตย เสร็จแล้วเป็นการเสวนาหัวข้อ สิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปาตานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์บารู ว่าที่สสปัตตานีรองหัวหน้าพรรคประชาชาติ นายฮากิมพงตีกอรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรม นายอาเตบโซโกประธานกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเดอะปาตานีสามคนนี้เป็นผู้ร่วมเสวนา ขณะที่นายรอมดอนปันจอว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลงดร่วมงานกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ ไปดูว่าผู้ร่วมเสวนาคิดอย่างไร ฮากิมพงตีกอมองว่า สิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตนเองหรือ อาร์ เอส ดี เป็นสิทธิเสรีภาพในการที่จะเลือกมาเป็นหลักการดำเนินการตามประเด็นทางการเมือง อาเตบโซโกชี้ว่า เมื่อเราถือหลักที่สอดคล้องกับ อาร์ เอส ดี เป็นกระบวนการที่ยอมรับตามหลักสากล นำไปสู่การทำประชามติซึ่งไม่ว่าผลของการประชามติจะออกมาอย่างไรเราก็ควรที่จะยอมรับและจะไม่มีคำว่าแพ้เกิดขึ้นเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ประชาชนเลือกวรวิทย์วารูบอกว่า กระบวนการยุติธรรมจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงหลายๆปัจจัยเพราะถ้าเราอยากได้ความเป็นธรรมเราก็ต้องเป็นที่จะให้ความเป็นธรรมแก่คนนั้นแก่คนอื่นด้วย เพราะบางคนเรียกร้องถึงความเป็นธรรมแต่กลับอธรรมกับสิ่งที่ตนเองยึดถือหรือหลักศรัทธานักศึกษานักการเมืองและองค์กรภาคประชาชน มีสิทธิ์และเห็นควรที่จะผลักดันกระบวนการ อาร์ เอส ดี เพื่อเลือกที่จะกำหนดอนาคตตนเอง เพราะเป็นเรื่องของวิชาการและเป็นที่ยอมรับตามหลักสากล ไฮไลท์ของงานมีการแจกบัตรกระดาษระบุหัวข้อว่า คุณเห็นด้วยกับสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือไม่ ที่จะให้ประชาชนปาตานีสามารถออกเสียงประชามติ แยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกต้อง มีหมายเหตุด้านล่างระบุให้กับชาวปาตานี ผู้ที่ลงทะเบียนว่าอาศัยอยู่ถาวรในพื้นที่ปาตานี หรือจังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสงขลา เฉพาะอำเภอจะนะ อำเภอนาทวี อำเภอเทพา และอำเภอสะบ้าย้อย เอากันตรงๆแบบนี้เลยครับ ผู้ร่วมเสวนาจะรู้เห็นหรือไม่ คงไม่สำคัญเท่าเห็นหัวข้อเสวนา สิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปาตานี แล้วคิดอย่างไร รูปแบบของบัตรไม่ต่างจากติดสติกเกอร์ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ติดช่องยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ครับ ดูเหมือนจะเป็นการก่อตัวในหลายทิศทาง เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยจนไม่เหลือเค้าเดิม การจุดประเด็นใหม่ๆที่แหลมคมให้สังคมได้พูดอย่างเปิดเผยขึ้น ถือเป็นความสำเร็จในช่วงเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ การแบ่งแยกดินแดน ล้วนเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มคนที่ต้องการเปลี่ยนประเทศไทย แต่การไปถึงจุดนั้นได้ต้องมีอำนาจเสียก่อน มีอำนาจอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีประชาชนมากพอที่จะพิงหลังได้ด้วย เพราะประเด็นเหล่านี้ไม่ได้สร้างความขัดแย้งธรรมดาธรรมดา แต่จะนำไปสู่สงครามกลางเมืองได้ไม่ยาก ฉะนั้นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า มีความรับผิดชอบมากพอที่จะมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายนั้นหรือไม่ มันไม่ใช่คำขู่ แต่อะไรก็ตามที่ประชาชนยังเห็นแตกต่างกันสุดขั้ว หากดันทุรังจะหลีกเลี่ยงการนองเลือดได้ยาก ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงได้เสมอ การเปลี่ยนแปลงอย่างสันติจะเกิดขึ้นเมื่อสังคมตกผลึกร่วมกัน นี่คือสิ่งที่นักการเมืองในพรรคก้าวไกลเอามาใส่ในหัวใจตัวเอง นโยบายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพรรคก้าวไกล มีชื่อเท่ๆว่า ข้อเสนอเพื่อสร้างสันติสุขก้าวหน้าของพรรคก้าวไกล ยืนบนสามหลักการเรียกว่า สาม ดี ประกอบด้วย Democratization การสร้างประชาธิปไตยต้องเริ่มต้นจากทุกคนเท่ากัน อำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชน Demilitarization เอาทหารออกจากการเมือง การแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องนำโดยพลเรือน เลิกใช้กฎหมายที่เป็นวิธีคิดแบบทหาร เปลี่ยนเป็นมองความมั่นคงของประชาชน เท่ากับความมั่นคงของชาติ Decentralization คือกระจายอำนาจ ยกเลิกโครงสร้างรัฐรวมศูนย์ เอาอำนาจและงบประมาณมาอยู่ที่ท้องถิ่น มีอำนาจตัดสินใจออกแบบสังคมที่รองรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม นโยบายสวยหรูนี้ระวังจะซ้ำรอยยุคทักษิณที่สั่งยุบทิ้งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.และกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ สี่สิบสาม หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไฟใต้จึงลุกโชน เพราะทักษิณคิดว่าตัวเองเก่ง กลับกลายเป็นเข้าทางกลุ่มก่อความไม่สงบ ก่อนพิธาจะมีอำนาจต้องผ่านด่านวุฒิสภาให้ได้เสียก่อน อย่างที่บอกไปวานนี้ ปมหุ้น ไอทีวี กลายเป็นประเด็นรอง เพราะเมื่อเทียบกับกรณีหุ้นธนาธรนับจากกกต.เรียกหลักฐานไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช้เวลาร่วม สาม เดือน แต่หุ้น ไอทีวี ของพิธาขณะนี้ กกต.ยังไม่ได้พิจารณาใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นมีแนวโน้มสูงว่าที่ประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกจะเสร็จสิ้นก่อนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีหุ้น ไอทีวี สถานการณ์ในขณะนี้พิธากำลังถูกอุ้มเข้าสู่แดนสังหาร ด้วยความเลือดเย็นของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยและครอบครัวเพื่อไทยทุ่มสุดตัวในการเล่นบทอุ้มพิธานั่งเก้าอี้นายก อุ๊งอิ๊งชลน่านตีบทแตกจนด้อมส้มเริ่มเชื่อแล้วว่าแปดพรรคตั้งรัฐบาลได้แน่นอน รู้ตัวอีกทีในวันโหวตนายกเกมเปลี่ยน ถึงวันนั้นด่าเพื่อไทยไม่ได้ เพราะเพื่อไทยไม่ใช่คนเปลี่ยนเกม แค่มีผลประโยชน์ร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาและพรรคการเมืองอันดับรองลงมาเท่านั้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ